เนี่ยค่ะ,คะบ้านที่มาดูอันนี้มีคนอยู่แล้วหลังนี้ก็มีคนอยู่แล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะสามห้องนอนสองห้องน้ำ ว่ามันจะติดติดก <that incident roster> uh ันเลยค่ะหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะวางโต๊ะวางอะไรได้เดี๋ยวใสมเรียนด็กวแอสกรอ๋อเดเดี๋คุณมีเด็เดมีรถสกู๊อรออ่าฮะเดไปแคโมเปีด

เพื่อนบ้านก็จะปลูกใกล้กันแบบนี้ค่ะ,ะน,นี่หลังหนึ่งอันนี้ก็จะอีกหลังหนึ่งนี่ก็จะอีกหลังหนึ่งอันนี้มีดอกไม้หน้าบ้านก็ได้นีที่ นี่หครัวยัยังไม่ประกอบค่ะต่างร้านจานเป็นครัวเปอะไรแต่ออซโซรูม จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึ่งสาม้นสามเมตร

ทีนี้ห้องน้ำอีกห้องนึงอันนี้ก็จะเป็นไถ่สโคนี่จะเป็นฝักบัวน้ำอุ่นสองห้องสามห้องนอนสองห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำส่วนตัว Vi har, vi har dörren sådär, eller dörren sådär som är trä. De äter det det upp trä. mera. Mm, på vi, eh, jag hos i min stad. Det är ungefär samma ja. som, golvlister och dörrposter är en Ja, jag har bytt, jag har bytt sådana just nu. Du, du, du drar inte in i spiljärn, det går inte. Det är alltså eget gjort eller blandar ihop Det är blandat med, med betong och cement. Eller till betong och till Riktigt trä, trä eller? Det, där är, det, det, med det är hårt. Like Nej, så mycket har jag inte in? เขาจะปรับปรุงให้ถ้ามาอันนี้ห้องครัวค่อนข้างจะใหญ่คะแล้วก็ห้องโซฟาก็ได้โต๊ะกินข้าวก็ได้สองห้องนอนสามห้องนอนห้อง ห้องโถงนะคะเดี๋ยวจะถอยถอยออกไปแล้วจะมองเข้ามาห้องครัวจะจะโล่งกับห้องห้องห้องโถงอ้จ้าเนี่ยค่ะทะลุกันเลยห้องครัวห้องโถงนี่เด้อปุยเด้อห้องโถง อาจจะถอยมาอีกระเบียงหน้าบ้านก็จะกว้างนั่งตรงนั้นแล้วก็มานั่งมีโต๊ะหน้าบ้านได้อีกห้องหน้าบ้านจะมีระเบียงแบบนี้ราคาสามล้านกว่าเขาจะติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ให้หมดทำใหม่หมด นี่อีกมุมหนึ่งทางขึ้นบันไดข้างบ้านบันไดจะอยู่ข้างๆค่ะดีนะบันไดไม่ได้ออกหน้าประตูนี่จะเดินออกไปนี่จะอีกมุมหนึ่งหน้าบ้านก,กว้างอยู่นะเพื่อนบ้านมาก็นั่งได้เป็นสามสิบสี่สิบคนได้อยู่ได้นี่ จะเข้าประตูทางนี้ก็ได้ค่ะจะมองประลุหน้าบ้านมองมาทางห้องครัวอีกทีหนึ่งสระายน้ำอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะอยู่ตรงต้นนั่นแหละค่ะมีคนมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านและจะมีคนเดินนะคะน่นคะคะสระาวน้ำตรงนั้น ชาว่้านน้ารวมอันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของคนในนี้บ้านหลังนี้แค่นั้นแล้วค่ะที่ว่างคนอื่นก็เอาหมดแล้วลักษณะหลังคาไปรอบบ้านปูกหญ้ารอบบ้าน บ้านโครงการค่ะเป็นบ้านโครงการโน้นจะมองไอดที่มันก็หลายหลังเลยนะร้อยหลังได้ยังมั้งหรือไม่ถึงอาจจะไม่ถึง งามบองามบอมาเบ่งบ้านค่ะแฟนอยากได้บ้านตากอากาศอยู่ชาทะเลค่ะทับสะแกตำบลห้วยยางทับสะแกอำเภอทับสะแกวิวสวยๆค่ะ แคบมากเลยติดกับเพื่อนบ้านก็ไม่รู้นะคะเคยอยู่แต่บ้านหลังนั้นไม่มีไม่มีที่นั่งนะคะของเรามีที่นั่งรอบบ้านหลังนั้นจะเปลา่ารูอกำลังก็ว่างอยู่บ้าบ้านหลังนี้ใช่ไหมเหมือนมีว่างอยู่ คนขายบ้านค่ะนายหน้าขายบ้านพาเดินพารอบพาเที่ยวแกอยู่นี่สิบปีแล้วแกซื้อบ้านอยู่ใกล้ๆตรงที่เราบ้านรองรับที่ถ่ายให้ดูค่ะบ้านรองรับมีคลิปหน้านั้นมีบ้านรองรับมีห้องครัวห้องนอนห้องน้ำบางระเบียงค่ะอย่างสวย จะเป็นอพาร์ตเมนต์ก็มีค่ะอันนั้นราคาล้านกว่าสองห้องนอนก็เรียกว่าบ้านสองห้องนั่นนะคะอยู่ใกล้ๆก,กันอันนี้จะเป็นวิลล่าเช่าสเรงวันละสองร้อยขับรอบทับสะแกะมีตลาดมีปลามึกกปลามึกขึ้นมาใหม่ พาไปดูสระว่ายนา้ำค่ะส่วนมากคนจะไม่อยู่ค่ะหน้านั่นแหละเดือนกรกฎาสิ่งหา กุนากรกดาแล้วก็สิงหาพุทธภามิถุนากรกดาคนส่วนมากจ็เป็นคนที่สวีเดนมาซื้อที่นี่นค่ะสวยไหะคะกับแม่น้ำก็ว่ายได้ไดแ,แต่ละหลังติดกันสวย สี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบหลังได้แค่นี้เขาบางโครงการได้สวยมากชอบเล่นน้ำชอบว่ายน้ำ เนี่ยค่ะตัวบ้านนี่ได้ปุ๋ยอ่านหลังพ่่ใหญ่เปิ่งอันนี้แหละจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหนะ้า